บรรยากาศภายในคฤหาสน์หรูสไตล์ไทยประยุกต์ที่ชื่อว่าเรือนจันทร์ในยามบ่ายแก่ๆ ปกคลุมไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัด ลมร้อนอบอ้าวพัดผ่านช่องลมไม้สักแกะสลักนำพาไอร้อนเข้ามาปะทะผิวกาย แต่สำหรับผู้อยู่อาศัย ความร้อนจากภายนอกเทียบไม่ได้เลยกับไฟสุมขอนที่กำลังคุกรุ่นอยู่ภายในใจ นวลจันทร์หญิงวัยห้าสิบต้นๆ นั่งหลังตรงสง่างามอยู่บนโซฟาจัวยาว มือเรียวที่เริ่มมีริ้วรอยตามวัย ลูบไล้ชุดน้ำชาเบญจรงค์ลายน้ำทองเก่าแก่อย่างทนุถนอม ดวงตาของเธอฉายแววราบเรียบดั่งผิวน้ำ แต่ลึกลงไปกลับซ่อนคลื่นพายุแห่งความกังวลใจเอาไว้ เบื้องหน้าของเธอคือกล้าและแก้ว ลูกชายและลูกสาวที่นั่งขนาบข้างด้วยสีหน้าเคร่งเครียดไม่ต่างกัน เสียงเครื่องยนต์ของรถยุโรปคันหรูที่แล่นเข้ามาจอดเทียบหน้ามุกบันไดทำลายความเงียบลงในพริบตา เสียงปิดประตูรถดังปัง ตามมาด้วยเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังกรับ จังหวะการเดินที่มั่นใจและเย่อหยิ่งเสียจน คนในบ้านแทบจะกลั้นหายใจ ประตูบานใหญ่เปิดออก เผยให้เห็นร่างของเสี่ยชัย ประมุขของบ้านที่วันนี้ดูแปลกตาไป เขาอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตลายกราฟิกสีสดใส กางเกงสแล็กเข้ารูป พยายามกระชากวัยให้ดูหนุ่มแน่นเกินจริง ทรงผมที่เริ่มบางถูกเซ็ตจนแข็งโป๊ก แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาและกระชากหัวใจของนวลจันทร์ให้หล่นวูบ ไม่ใช่การแต่งกายของสามี หากแต่เป็นมือหนาที่กำลังโอบเอวคอดกิ่วของหญิงสาวข้างกาย อย่างแสดงความเป็นเจ้าของ จำปา หญิงสาววัยยี่สิบปลายๆ ก้าวเข้ามาในเรือนจันทร์ด้วยรอยยิ้มที่เคลือบยาพิษ เธอสวมชุดเดรสรัดรูปสีแดงเพลิง ที่ขับผิวขาวจัดให้ดูโดดเด่น ตัดกับความคลาสสิกของบ้านอย่างสิ้นเชิง ริมฝีปากสีแดงสดเหยียดยิ้มเล็กน้อยเมื่อสบตากับนวลจันทร์ ดวงตาคู่นั้นไม่ได้มีความเกรงใจ แต่มันคือแววตาของผู้ชนะที่กำลังมองดูผู้แพ้ มากันครบเลยนี่ ดี จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำหลายรอบ เสี่ยชัยเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ ก่อนจะพยักหน้าให้จำปา นั่งสิจ้าจำปา ทำตัวตามสบายนะ คิดซะว่าเป็นบ้านของหนูเอง คำว่าบ้านของหนูเอง ราวกับมีดที่กรีดลงกลางใจนวลจันทร์เธอยังคงนั่งนิ่ง สงวนท่าทีสมกับเป็นผู้ดีเก่า คุณชัยคะ นี่มันเรื่องอะไรกัน คุณพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาเหยียบในบ้านของเรา ในวันที่ลูกๆอยู่กันพร้อมหน้า คุณไม่คิดจะให้เกียรติฉัน ก็ช่วยให้เกียรติลูกบ้าง เสียชัยหัวเราะในคอ เกียรติ เกียรติมันกินไม่ได้หรอกนวลจันทร์ ฉันทำงานหาเงินมาทั้งชีวิต ฉันสร้างไอ้บ้านหลังนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉัน ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์พาใครเข้ามาอยู่ด้วย จำปาเขาจะมาช่วยดูแลฉัน มาเป็นคนสำคัญของบ้านนี้อีกคน คนสำคัญ หรือว่าเมียน้อยกันแน่ครับพ่อ กล้าลูกชายคนโตทนไม่ไหวลุกขึ้นยืนตวาดลั่น พ่อทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง พ่อพาผู้หญิงรุ่นลูกเข้ามาหยามแม่ถึงในบ้าน พ่อไม่อายคนงาน ไม่อายสังคมบ้างหรือไง ไอ้กล้า หุบปากเดี๋ยวนี้ เสียชัยชี้หน้าลูกชายด้วยความโกรธจัด แกมีกินมีใช้ หัวจรดเท้าแกมีเสื้อผ้าดีๆใส่ ก็เพราะเงินฉันทั้งนั้น แกไม่มีสิทธิ์มาสอนพ่อ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบจะระเบิด ท่ามกลางสงครามวาจา จำปากลับลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า เธอเดินนวยนาดสำรวจหอโถงใหญ่ สายตากวาดมองเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงด้วยความโลภ ก่อนจะหยุดอยู่ที่โต๊ะวางของโชว์ เธอเอื้อมมือไปหยิบโถเบญจรงค์ใบงามที่นวลจันทร์รักนักรักหนาขึ้นมาพิจารณา อุ๊ย สวยจังเลยนะคะ ของเก่าแก่แน่ๆเลยค่ะ พลางปลายตามองนวลจันทร์ แต่ดูๆไปลายมันก็เริ่มเลือนแล้วนะคะ เหมือนของที่หมดอายุการใช้งาน วางลงเดี๋ยวนี้นะแม่จำปา นั่นของรักของแม่ฉัน อย่าเอามือสกปรกของเธอมาแตะต้อง แก้วตะโกนสั่งเสียงสั่น ว้าย คุณหนูแก้วดุจังเลยค่ะ จำปาก็แค่ เสียงกระเบื้องเคลือบราคาแพงตกกระทบพื้นหินอ่อนแตกกระจายเป็นเสี่ยงเสี่ยงดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศษซากเบญจรงค์ที่ไม่มีวันหวนคืนสภาพเดิมได้ นวลจันทร์ตัวชาวาบ นั่นคือของขวัญชิ้นแรกที่เสียชัยซื้อให้เธอเมื่อตอนสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน อุ๊ยตาย มือไม้จำปาอ่อนไปหน่อย ขอโทษทีนะคะ คุณนวลจันทร์ พอดีตกใจที่คุณหนูแก้วตวาดนะคะ จำปายกมือทาอกทำหน้าตาตื่นตระหนกที่ดูอย่างไรก็รู้ว่าเป็นการละครตบตา เธอจงใจ แก้วจะพุ่งเข้าไปหา แต่กล้าดึงน้องสาวไว้ นวลจันทร์ค่อยๆลุกขึ้นยืน เธอก้าวเข้าไปหาจำปาช้าๆ สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวรุ่นลูก เธอจงใจทำลายมัน เหมือนที่เธอจงใจเข้ามาทำลายครอบครัวของฉัน
จำปาขยับเข้าไปกระซิบข้างหูนวลจันทร์เบาพอที่จะได้ยินกันแค่สองคน แต่หนักแน่นด้วยความร้ายกาจ ก็แล้วจะทำไมคะคุณนวลจันทร์ ของเก่าๆมันรกบ้าน สังขารคนเรามันก็เหมือนอิฐเก่าๆในเขตก่อสร้างนั่นแหละค่ะ ยิ่งนานวันก็มีแต่จะผุพัง แต่ใคร่ขึ้น สู้กระเบื้องเคลือบเงาวับแบบจำปาไม่ได้หรอกค่ะ ที่ใครๆก็อยากสัมผัส เสี่ยเขาก็คิดแบบนั้น นวลจันทร์กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เธอหันไปมองสามีที่ยืนกอดอกมองเหตุการณ์ด้วยสายตาว่างเปล่า คุณชัย คุณเห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไร คุณจะปล่อยให้เขาเหยียบย่ำฉันกับลูกขนาดนี้เชียวหรือ เสียชัยถอนหายใจอย่างรำคาญ โถเอ้ย นวลจันทร์ มันก็แค่ถ้วยชามแตกใบเดียว คุณจะเอาอะไรนักหนากับเด็กมัน ก็บอกแล้วว่าน้องเขาไม่ได้ตั้งใจ คุณอย่ามาทำตัวใจแคบ ไร้ค่า ด้วยการมานั่งอิจฉาริษยาเด็กมันเลย น่ารำคาญ คำว่าน่ารำคาญและไร้ค่า เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดผึง นวลจันทร์มองชายที่เธอร่วมทุกข์ร่วมสุขมาค่อนชีวิต วันนี้เขาไม่ใช่พี่ชายคนเดิมที่เคยกินข้าวแกงข้างทางกับเธออีกแล้ว เขาเป็นเพียงปีศาจร้ายที่บูชาเงินตราและกามารมณ์ ความเงียบเข้าครอบงำชั่วอึดใจ ก่อนที่นวลจันทร์จะเชิดหน้าขึ้น แววตาที่เคยโศกเศร้า แปรเปลี่ยนเป็นความเด็ดเดี่ยวอย่างที่เสียชัยไม่เคยเห็นเมื่อก่อน ได้ค่ะ ในเมื่อคุณมองว่าความรักและความภักดีที่ฉันมีให้คุณตลอด สามสิบ ปี มันเป็นของไร้ค่า เป็นแค่ของเก่าที่น่ารำคาญ นวลจันทร์เดินไปที่ตู้เซฟมุมห้อง หมุนรหัสอย่างแม่นยำ หยิบสมุดบัญชีธนาคารส่วนตัวโฉนดที่ดินที่เป็นมรดกของพ่อแม่เธอ และกุญแจรถวางลงบนโต๊ะกลางเสียงดัง ปึก ฉันคืนเป็นความเป็นเมียให้คุณ ฉันคืนตำแหน่งนายหญิงของบ้านเรือนจันทร์ให้คุณ และฉันขอมอบผู้ชายที่ไร้หัวใจคนนี้ ให้เป็นกงเกวียนกำเกวียนของเธอ แม่จำปา นวลจันทร์ คุณจะไปไหน คุณบ้าไปแล้วเหรอ เสียชัยตวาดลั่น หน้าเสียไปเล็กน้อยเมื่อเห็นภรรยาเอาจริง ฉันไม่ได้บ้า แต่ฉันตาสว่างแล้วต่างหาก นวลจันทร์หันไปเรียกลูกทั้งสอง กล้า แก้ว ไปลูก ไปเก็บของ เราจะไม่อยู่เป็นขี้ข้าทางอารมณ์ของใคร บ้านหลังนี้มันสกปรกเกินกว่าที่คนอย่างพวกเราจะหายใจร่วมได้แล้ว จ้ะแม่ ลูกทั้งสองตอบรับทันทีโดยไม่ลังเล พวกเขาประคองแม่เดินขึ้นบันไดไปเก็บเสื้อผ้า ทิ้งให้เสียชัยยืนอ้าปากค้างด้วยความโมโหปนเสียหน้า ในขณะที่จำปายืนยิ้มเยาะที่มุมปาก มองดูแผ่นหลังของนวลจันทร์ด้วยความสะใจ ไปซะได้ก็ดี อีแก่ ต่อจากนี้อาณาจักรนี้เป็นของฉัน แต่จำปาหารู้ไม่ว่าชัยชนะบนซากปรักหักพังของความรู้สึกผู้อื่น มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่เธอเองก็ไม่อาจคาดเดาได้ หกเดือนผ่านไป ไวเหมือนโกหก แต่สำหรับเสียชัย มันยาวนานเหมือนตกอยู่ในนรกที่ประดับประดาด้วยไฟนีออน คฤหาสน์เรือนจานที่เคยร่มรื่น สะอาดตา และอับอวนไปด้วยกลิ่นกับข้าวหอมกรุ่นฝีมือแม่นวลจันทร์ บัดนี้เปลี่ยนสภาพไปจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ ต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้านที่นวลจันทร์เคยหวงแหน ถูกสั่งตัดทิ้ง เพื่อเทปูนทำที่จอดรถสปอร์ตคันใหม่ของจำปา สวนดอกไม้ที่เคยได้รับการดูแลอย่างดี แห้งเหี่ยวตายคาต้น เพราะไม่มีใครรดน้ำ ส่วนคนรับใช้เก่าแก่ที่เคยอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เสียชัย ต่างพากันลาออกไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงญาติพี่น้อง และคนของจำปาที่เข้ามาสิงสถิตทำตัวเป็นเจ้านาย ยึดครองทุกมุมของบ้าน
ภายในห้องทำงานที่เคยเงียบสงบ เสี่ยชัยนั่งกุมขมับอยู่บนเก้าอี้หลังใหญ่ ใบหน้าที่เคยอิ่มเอิบดูซูบตอบลงถนัดตา ผิวพรรณที่เคยดูแลอย่างดีกลับหมองคล้ำ ดวงตาลึกโหลจากอดนอนและความเครียดที่กัดกินใจ กองเอกสารแจ้งหนี้และรายงานบัญชีที่ตัวเลขติดลบแดงเถือก วางระเกะระกะอยู่ตรงหน้า เสี่ยชัยปัดกองเอกสารลงพื้นด้วยความโมโหสุดขีด ธุรกิจรับเหมาที่เขาสร้างมากับมือเกือบ สามสิบ ปีกำลังจะพังครืนลงเพราะการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพ จำปาเข้ามาแทรกแซงทุกอย่าง ไล่ลูกน้องฝีมือดีออก เอาคนของตัวเองที่ไม่มีความรู้เข้ามาโกงกินวัสดุก่อสร้าง จนลูกค้าฟ้องร้องระนาว ไอ้พวกปลิ้ง ไอ้พวกเนรคุณ เสี่ยชัยตะโกนลั่นห้อง ก่อนจะไอโคลกโคลกออกมาอย่างหนักจนตัวงอหน้าแดงก่ำ เลือดสีแดงสดเปื้อนฝ่ามือที่ยกขึ้นปิดปาก เขาจ้องมองเลือดนั้นด้วยความตกใจ ร่างกายของเขาทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ แต่เขากลับไม่เคยได้รับยาที่หมอสั่งตรงเวลาเลยสักครั้ง ประตูห้องทำงานเปิดพลั่วออกโดยไม่มีการเคาะ จำปาเดินเข้ามาในชุดราตรีสีทองอร่าม พร้อมกับกลิ่นน้ำหอมฉุนกึก บนคอระหงสวมสร้อยเพชรเส้นโต ที่เพิ่งบังคับให้เสี่ยชัยเซ็นเช็คซื้อให้เมื่อวาน จะเสียงดังอะไรนักหนาคะเสี่ย คนจะแต่งตัวออกไปงานเลี้ยง เสียอารมณ์หมด จำปาจีบปากจีบคอพูด สายตามองกองเอกสารบนพื้นด้วยความรังเกียจราวกับมองขยะ งานเลี้ยง คุณจะออกไปไหนอีกแล้วจำปา ผมเพิ่งบอกคุณไปว่าบัญชีบริษัทเรากำลังแย่ เงินหมุนเวียนแทบไม่มี คุณยังจะมีหน้าไปถลุงเงินเล่นอีกเหรอ เสี่ยชัยเสียงสั่น เกรงมือแน่น จำปาเดินเข้ามาใกล้ ยิ้มเยาะที่มุมปาก อ้าว ก็เพราะมันแย่ไงคะ จำปาถึงต้องออกไปสังสรรค์ ไปหา connection ใหม่ๆ เสี่ยแก่แล้ว สมองคงฝ่อ คิดอะไรทันโลกไม่ทันหรอก นอนเฝ้าบ้านไปเถอะค่ะ จำปา เสี่ยชัยลุกขึ้นยืนโอนเอน คุณเอาโฉนดที่ดินแปลงริมน้ำไปจำนองกับนายทุนหน้าเลือดพวกนั้นใช่ไหม เงินห้าล้านบาทที่คุณบอกว่าจะเอาไปลงทุนโครงการใหม่ มันหายไปไหนหมด ผมเช็คแล้ว โครงการนั้นมันไม่มีจริง ความลับแตก แต่จำปาไม่มีท่าทีสะทกสะท้าน เธอหัวเราะเสียงสูง แหม เพิ่งจะรู้ตัวเหรอคะ ก็นึกว่าความรักมันบังตาจนมืดบอดไปหมดแล้ว เงินน่ะเหรอคะ ก็เอาไปใช้หนี้พนันของน้องชายจำปา แล้วก็ซื้อความสุขให้ตัวเองไงคะ เสี่ยให้จำปาไม่ได้ เสี่ยมันหมดน้ำยาแล้วนี่นา คำพูดดูถูกเหยียดหยามพรั่งพรูออกมาจากปากหญิงสาวที่เขาเคยหลงไหล เสี่ยชัยตัวสั่นเทิม ความโกรธพุ่งขึ้นหน้า เขาเดินเข้าไปคว้าข้อมือจำปาแน่น นางแพทย์สยา กูหลงผิดพามันมาเชิดชู มึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง กูจะแจ้งตำรวจ กูจะไล่มึงออกจากบ้าน จำปาสะบัดมือหลุดอย่างง่ายดาย เพราะแรงของคนป่วยอย่างเสี่ยชัยไม่อาจสู้แรงสาววัยรุ่นได้ เธอผลักอกเสี่ยชัยจนเขาล้มลงไปกองกับโซฟา แจ้งตำรวจ เอาสิคะ แจ้งเลย แต่เสี่ยอย่าลืมนะ ว่าเสี่ยเซ็นมอบอำนาจให้จำปาจัดการทุกอย่างเองกับมือ กฎหมายทำอะไรจำปาไม่ได้หรอกค่ะ เธอก้มลงมองเสี่ยชัยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากแววตายั่วยวนกลายเป็นแววตาของงูพิษ แล้วก็เลิกเพ้อเจ้อเรื่องไล่จำปาออกได้แล้ว เพราะบ้านหลังนี้ ตอนนี้ชื่อเจ้าของมันคือ นางสาวจำปา ไม่ใช่นายชัยอีกต่อไป ว่าไงนะ เสี่ยชัยช็อกจนแทบหยุดหายใจ มึง มึงหลอกให้กูเซ็นโอน โถเสี่ยคะ คนแก่ก็งี้แหละค่ะ หูตาฝ้าฟาง มองไม่เห็นความจริง จำปาสแยะยิ้มร้ายกาจ เงินมันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ แต่มันแค่เปลี่ยนที่อยู่ ไปอยู่ในกระเป๋าของคนที่หนุ่มและเร้าใจกว่าเสี่ยไงคะ รู้ตัวไว้ซะด้วย เสี่ยชัยเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งหัวใจ ยิ่งกว่าความจนคือความเจ็บใจที่โง่เขลา ภาพของนวลจันทร์และลูกๆที่เคยหวังดีผุดขึ้นในหัว น้ำตาของลูกผู้ชายไหลอาบแก้ม เขาพยายามยันตัวลุกขึ้นมาเพื่อจะแย่งกระเป๋าถือของจำปาที่มีกุญแจเซฟอยู่ เอาคืนมา มึงเอาสมบัติกูคืนมา ทั้งสองยื้อหยุดฉุดกระชากกันออกจากห้องทำงาน ไปจนถึงโถงบันไดชั้นสอง เสี่ยชัยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ยื้อกระเป๋าไว้แน่น กูไม่ยอมให้มึงเอาอะไรไปอีกแล้ว มึงมันตัวการละกินี่ จำปาเริ่มรำคาญและกลัวจะเสียเวลาสังสรรค์ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่โหดเหี้ยมที่สุด แววตาอำมหิตฉายวาบขึ้นชั่วครู่ อยากได้นักใช่ไหม งั้นก็เอาไปแต่ตัวสิ
มือเรียวสวยของจำปา ผลักร่างของเสี่ยชัยเต็มแรง ร่างชายวัยห้าสิบกว่าที่ไร้เรี่ยวแรงหงายหลังเสียหลัก กลิ้งตกลงไปตามขั้นบันไดหินอ่อนที่แข็งแกร่ง เสียงร่างกายกระแทกพื้นดัง ตุบ ตุบ สะท้อนก้องไปทั่วคฤหาสน์หรู ก่อนจะจบลงที่พื้นชั้นล่างด้วยเสียงดังสนั่น โอ้ย เสี่ยชัยร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เขารู้สึกชาไปท่อนล่าง ขยับขาไม่ได้ กระดูกสันหลังเหมือนจะแตกละเอียด เลือดไหลซึมออกมาจากศีรษะนองพื้น จำปายืนมองผลงานของตัวเองจากหัวบันได นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ไม่มีความตกใจ ไม่มีความสงสาร มีเพียงความโล่งใจ เธอค่อยๆเดินนวยนาดลงบันไดมาช้าๆ ระมัดระวังไม่ให้ชายกระโปรงเปื้อนเลือด เธอหยุดยืนอยู่เหนือร่างของเสี่ยชัยที่นอนหายใจรวยริน ดวงตาเบิกโพลงมองเธอด้วยความแค้นและขอความช่วยเหลือ ช่วย พา ไปโรงพยาบาลที เสียชัยพยายามเปล่งเสียงแหบพร่า จำปาก้มลงมอง ยิ้มมุมปากเบาๆ ก่อนจะใช้ปลายรองเท้าส้นสูงเขี่ยมือเสียชัยที่พยายามเอื้อนมาจับขาเธอออก ไปโรงพยาบาลเหรอคะ เปลืองเงินเปล่าๆ สภาพแบบนี้รักษาไปก็เป็นภาระ จำปาพูดเสียงเย็นเยียบ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะเสียชัย จำปาคงต้องขอตัวไปหาโอกาสที่ดีกว่านี้ค่ะ คนอย่างเสียเลี้ยงจำปาไม่ได้แล้วล่ะ อ้อ แล้วไม่ต้องห่วงสมบัตินะคะ จำปาจะช่วยใช้ให้คุ้มค่าเอง พูดจบ เธอก็เดินข้ามร่างของเสียชัยไปอย่างไม่ใยดี คว้ากระเป๋าแบรนด์เนมใบหรู เดินออกจากประตูบ้านไป ท่ามกลางเสียงฟ้าคำรามที่ดังกระหึ่ม ฝนห่าใหญ่ตกลงมาอย่างหนัก ราวกับฟ้าดินกำลังร้องไห้ให้กับความโง่เขลาของมนุษย์ เสียชัยนอนจมกองเลือด สายตามองเพดานบ้านที่ว่างเปล่า ความมืดเข้าปกคลุมช้าๆ ความเจ็บปวดทางกายเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดทางใจ ในวาระที่นอนรอความตายอย่างโดดเดี่ยว เขาเพิ่งเข้าใจคำพูดของนวลจันทร์ในวันที่เดินจากไป ของเก่าๆที่น่ารำคาญ วันนี้เขาได้กลายเป็นสิ่งนั้นโดยสมบูรณ์แล้ว หนึ่งปีผ่านไป ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านยังคงผันเปลี่ยนไปตามฤดูกาล แต่ชีวิตของเสียชัยกลับหยุดนิ่งอยู่ในหลุมดำแห่งความอนาถา ที่ดินและคฤหาสน์เรือนจันทร์ถูกธนาคารยึดและขายทอดตลาดไปนานแล้ว เนื่องจากหนี้สินมหาศาลที่จำปาทิ้งไว้ก่อนเชิดเงินหนีไปกับชู้รัก ชายที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในจังหวัด บัดนี้ซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ขาที่เคยเดินเหินได้อย่างมั่นคง กลับลีบเล็กและไร้ความรู้สึกจากการตกบันไดในวันนั้น เขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นไม้เก่าที่คนงานเก่าสงสารจัดหามาให้ อาศัยอยู่ใต้ถุนเรือนไม้ผุพังของอดีตลูกน้อง ที่ยังพอมีแก่ใจแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้ประทังชีวิต เสียชัยนั่งเหม่อลอยมองออกไปที่ถนนลูกรังหน้าบ้านเล็ก มือที่สั่นเทาถือรูปถ่ายครอบครัวใบเก่าที่ขอบเริ่มเปื่อยยุ่ย มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เขามี สายตาของเขาจับจ้องไปยังนวลจันทร์และลูกๆในรูป น้ำตาไหลซึมผ่านร่องรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า เสีย วันนี้ในเมืองเขาเปิดห้างใหม่นะ เห็นว่าบริษัทอสังหาเจ้าใหญ่เข้ามาบุญเลี้ยงพระที่วัดข้างๆนี้ด้วย มาโนดอดีตคนงานเดินเข้ามาวางปิ่นโตเถาเล็กไว้ข้างตัวเสียชัย เสียชัยพยักหน้าช้าๆ ขอบใจนะมาโนด ขอบใจที่ยังไม่ทิ้งคนแก่ใกล้ตายอย่างข้า ในขณะที่เสี่ยชัยกำลังจะตักข้าวเข้าปาก รถตู้หรูหลายคันก็แล่นผ่านหน้าบ้านไม้เก่าไป มุ่งหน้าไปยังวัดป่าท้ายหมู่บ้าน ขบวนรถนั้นหรูหราจนคนในละแวกนั้นต่างพากันออกมาดู เสี่ยชัยเองก็ใช้มือที่ไร้แรง ค่อยๆหมุนรถเข็นออกไปที่หน้าชานเพื่อมองดูความรุ่งเรืองที่เขาเคยมี แต่บัดนี้มันกลายเป็นของคนอื่น รถตู้คันหน้าสุดจอดลง ประตูอัตโนมัติเปิดออก เผยให้เห็นร่างของสตรีวัยกลางคนที่ดูสง่างามดั่งนางพญา นวลจันทร์ก้าวลงมาในชุดผ้าไหมสีฟ้าอ่อน ใบหน้าของเธอผ่องใสและเปี่ยมไปด้วยความสุขที่ออกมาจากภายใน ข้างใดของเธอคือ กล้าและแก้วที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ภูมิฐาน ทั้งคู่ประคองแม่ด้วยความรักและความภาคภูมิใจ เสี่ยชัยใจกระตุกวูบหนึ่ง เขาพยายามลากรถเข็นออกไปให้ใกล้ถนนที่สุด ปากคอก็สั่นระริก นวล นวลจันทร์ ขบวนของนวลจันทร์หยุดลง เมื่อเห็นชายแก่สภาพน่าเวทนานั่งอยู่บนรถเข็นริมถนน นวลจันทร์นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะจำได้ว่าชายที่ดูเหมือนขอทานคนนี้ คืออดีตสามีที่เธอเคยรักสุดหัวใจ เธอเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ ท่ามกลางสายตาของลูกๆที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลัง เสี่ยชัยเห็นนวลจันทร์ใกล้ๆ เขาก็ฟุบหน้าลงกับมือที่พนมขึ้นอย่างสั่นเทา นวล พี่ขอโทษ พี่โง่เอง พี่มันตาบอดที่ทิ้งเพชรไปคว้าเอาเศษแก้ว ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้วนวล ช่วยพี่ด้วย
นวลจันทร์มองอดีตสามีด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ไม่มีทั้งความแค้น และไม่มีความสงสารจนเกินพอดี เธอถอนหายใจแผ่วเบา คุณชัยคะ เพชรที่ถูกโยนทิ้งลงโคลน มันอาจจะเปื้อนบ้าง แต่เมื่อล้างสะอาด มันก็ยังเป็นเพชรที่มีค่าเหมือนเดิม แต่เศษแก้วที่จงใจจะทิ่มแทงคนอื่นอย่างคุณจำปา ต่อให้เอามาเจียระไนยังไง มันก็เป็นได้แค่ของมีคมที่รอวันบาดมือเจ้าของเท่านั้นเอง นวล พี่สำนึกผิดแล้ว ให้พี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม ให้พี่ไปเป็นคนใช้ในบ้านคุณก็ได้ เสี่ยชัยคร่ำครวญสะอื้นไห้ พ่อครับ กล้าก้าวขึ้นมาขวาง ในวันที่แม่ร้องไห้ขอร้องพ่อ พ่อบอกว่าแม่เป็นของเก่าที่น่ารำคาญ พ่อบอกว่าพ่อมีเงิน พ่อมีอำนาจ วันนี้เงินของพ่อหายไปไหนหมดล่ะครับ ทำไมไม่เอาเงินพวกนั้นมาซื้อขาที่รีบ หรือซื้อคนที่จะมาดูแลพ่อล่ะ แก้วก็เคยบอกพ่อแล้วนะคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นมาเพื่อกอบโกย แต่พ่อกลับหาว่าพวกเราอิจฉา วันนี้พ่อเห็นหรือยังคะ ว่ากระเบื้องเคลือบเงาวับของพ่อ ตอนนี้มันไปแตกร้าวอยู่ที่คุกไหน เสี่ยชัยสะอึก เขาได้รับข่าวว่าจำปาถูกจับที่ชายแดน ในสภาพเละเทะจากการถูกซ้อม และพัวพันยาเสพติด ความสวยที่เธอเคยภูมิใจถูกทำลายจนหมดสิ้น กลายเป็นคนไร้ค่าในห้องขังมืดๆ นวลจันทร์ก้มลงมองเสี่ยชัยเป็นครั้งสุดท้าย คุณชัยคะ ฉันอโหสิกรรมให้คุณนานแล้วค่ะ เพราะความแค้นมันหนักเกินกว่าจะแบกไว้ในวันที่ฉันมีความสุข แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ เงินที่คุณเคยคิดว่ายิ่งใหญ่และซื้อได้ทุกอย่าง จริงๆ แล้วมันซื้อเวลาที่เสียไป และคนที่จะอยู่ข้างเตียงในวันตายให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ นวลอย่าทิ้งพี่ไป ฉันไม่ได้ทิ้งคุณค่ะ แต่คุณต่างหากที่ทิ้งพวกเราไปตั้งนานแล้ว นวลจันทร์หยิบเงินจำนวนหนึ่งวางลงบนตักของเสี่ยชัย นี่คือทานที่ฉันจะขอมอบให้ชายพิการคนหนึ่ง เพื่อให้เขาได้มีข้าวกินไปวันๆ ไม่ใช่ในฐานะเมีย แต่ในฐานะเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่ง ลาก่อนค่ะ นวลจันทร์หันหลังกลับเดินไปขึ้นรถ โดยไม่หันมามองอีกเลย ลูกๆของเธอเดินตามขึ้นรถไป ทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆ จางหายไปในม่านฝุ่น เสี่ยชัยนั่งนิ่งอยู่บนรถเข็น มือที่กำเงินไว้สั่นจนเหรียญร่วงหล่นลงพื้นลูกรัง เขามองตามท้ายรถที่รับคนที่เขาเคยรักที่สุดไปจากชีวิตอย่างถาวร ความยิ่งใหญ่ที่เขาเคยสร้างมาด้วยอำนาจเงิน บัดนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บและเงียบสงัด เขาก้มมองขาที่ลีบแบนและร่างกายที่ผุพัง เพิ่งสำนึกได้ในวินาทีสุดท้ายว่า การมีเงินล้นฟ้า แต่ไม่มีใครรักจริงแม้เพียงคนเดียว คือความตายที่น่ากลัวยิ่งกว่าการหยุดหายใจ เสียงลมพัดผ่านใต้ถุนบ้านเก่าๆ ดังหวีดหวิว ราวกับเสียงหัวเราะเยาะของกงเกวียนกำเกวียนที่ยังคงหมุนต่อไปอย่างเที่ยงธรรม
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หากชอบเรื่องราวที่เรานำมาฝาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆในครั้งหน้าค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ